สวัสดีค่ะ พบกับนักพยากรณ์ชาว Horolive นะคะนำทีมโดยอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าอายคุปค่ะ ที่จะมาทำนายดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศีที่เป็นเพศชายนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เดียปานชีวาค่ะ อาจารย์เดียรับหน้าที่ทำนายดวงให้กับผู้หญิงค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน และความรัก เรามาดูกันค่ะว่าผู้หญิงในปีนี้ทำยังไงเราถึงจะสวยสดใส และก็โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดดำยิปซีคาราวานครับ จะทำหน้าที่ทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ ให้กับบุคคลเพศทางเลือกครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับว่าดวงของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะสำหรับหนุ่มๆชาวราศีธนูนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ เริ่มต้นด้วยที่การงานค่ะ ลูกแก้วของเทพโซเบกเกิดขึ้นนะคะ หนุ่มๆชาวราศีธนูก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจอึดอัดนิดนึงนะคะ ในลักษณะของการทำงาน เพราะมักจะเจอแต่คนที่ค่อนข้างเอาเปรียบคุณค่ะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะคะ แล้วก็บางทีก็จะเหมือนกับว่าดึงเอาคุณไว้ใช้งานมากจนเกินตัวนะคะ ไม่ให้คุณเป็นอิสระสักเท่าไหร่นะคะ หนุ่มๆชาวราศีธนูก็เลยค่อนข้างอึดอัดใจนะคะ มีเกณฑ์การปะทะอารมณ์กับเพื่อนร่วมงานหรือกับเจ้านายบ่อยครั้งหน่อยนะคะ แต่เขาบอกว่านะคะหนุ่มๆชาวราศีธนูที่ทำธุรกิจการค้าก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนสูงเข้ามาเลยทีเดียวค่ะ แล้วการลงทุนครั้งนี้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการคืนทุนมากสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเหตุในเรื่องของการเงินชาวราศีธนูได้ลูกแก้วของเทพซูนะคะ มีเกณฑ์การจ่ายออกไปและมีเกณฑ์การรับเข้ามานะคะ แต่ก็อยู่ในลักษณะที่ดีคุณยังพอที่จะรับมือกับสถานการณ์การเงิน ทั้งในกระเป๋าส่วนตัวแล้วก็ในในเรื่องของธุรกิจองค์กรต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ เรียกได้ว่าดอกผลออกไปเท่าไหร่ก็จะมีกลับคืนมาให้เท่านั้นนั่นเองนะคะ ในแง่ของความรักนะคะ ชาวราศีธนูที่เป็นหนุ่มๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็มักที่จะค่อนข้างที่จะเห็นแก่ความสุขของตัวเองมากหน่อยนะคะ ไม่ค่อยที่จะนึกถึงใจของคนรักสักเท่าไหร่นะคะ ก็ออกจะติดเที่ยวติดกลุ่มสังสรรค์กับเพื่อนฝูง แล้วก็นำพา คุณเนี่ยมีความรักซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนเข้ามามากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนกับความรักที่มีอยู่ในปัจจุบันได้ง่าย แต่สำหรับใครที่แต่งงานกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป๋ออกนอกเส้นทางนะคะ แล้วก็เป๋ไปในเรื่องของบริวาร ยิ่งใครที่ทำงานเกี่ยวพันกับในเรื่องของความสวยความงามนะคะ ใจก็อาจจะเผลอไผลได้ง่ายนะคะสำหรับหนุ่มๆชาวราศีธนูก็จะต้องระมัดระวังใจตนมากเป็นพิเศษค่ะ เพราะในปีนี้นะคะ ความรักส่อเขางอนแง่นนะคะ มีปัญหากันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ต่อกันที่สาวๆชาวราศีธนูนะคะ เป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ในเรื่องของการทำงานค่ะ ถือว่ามีทิศทางเป็นบวก แล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วย ในปีนี้เนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ คุณจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ ใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลก็จะส่งผลดีกับคุณมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คุณคิดลงทุนคุณก็ทำได้ค่ะ ในเรื่องของการขยายงานออกไป คุณก็สามารถทำได้ ถือได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งการทำงานของคุณเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ทำงานอะไรที่มันซ้ำซากจำเจอยู่แล้วเนี่ย ในปีนี้คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำคุณไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถวางแผนได้ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะว่า ปีนี้คุณต้องการทำอะไร แล้วคุณเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ยคุณสามารถจัดการที่จะทำได้เลย เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการด้วยค่ะ ในเรื่องการงานถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องการเงินเป็นไพ่เก้าถ้วยค่ะ บ่งบอกว่าในปีนี้ในเรื่องการเงินคุณจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าดีนะคะ มีทิศทางเป็นบวกเช่นเช่นเหมือนงานนี่แหละค่ะ แต่ว่าเมื่อมันเป็นธาตุน้ำนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เหมือนการเงินดี แต่คุณจะต้องดูว่าที่ดีนั้นเนี่ยมันมีความมั่นคงจริงหรือเปล่า หรือว่าคนที่เสนอในเรื่องของเงินมาให้คุณเนี่ยเขาพูดความจริงไหม มีเอกสารสัญญาที่ทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นใจได้มากแค่ไหน เพราะว่าการเงินมีเกณฑ์ที่คุณสามารถที่จะถูกหลอกได้หรือว่าโดนซิกแซกทำให้คุณมีเกณฑ์การเสียเปรียบในเรื่องของการเงินได้นะคะ เหมือนว่าข้างหน้าดูดีมากเลย แต่ข้างในจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้น และเป็นปัญหาที่เป็นเงื่อนเป็นปมด้วย ยังไงในเรื่องการเงินคุณต้องดูดีๆค่ะ แล้วก็แสดงความรอบคอบ มีความระมัดระวังก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าความรักของสาวชาวราศีธนูเนี่ยได้เป็นไพ่เด็กดาบ ถ้าเป็นคนโสดบอกเลยว่าคุณจะ เขาเรียกว่าเสียใจค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณผิดหวังกับสิ่งที่คุณตั้งความหวังไว้ แล้วก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ดังนั้นอาจารย์บอกเลยว่าสาวโสดในปีนี้ของสาวชาวราศีธนูเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะให้เวลาทั้งหมดไปกับงานและเงิน คุณจะประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องความรักปีนี้พักไว้ก่อนนะคะ ส่วนคนมีคู่ค่ะ คุณอาจจะได้ทราบข่าวที่คุณไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจหรือไม่ค่อยอยากจะได้ยินมากนัก แต่อาจารย์จะบอกว่าในปีนี้ให้คุณเข้มแข็งหนักแน่น แล้วก็ใช้เสน่ห์ในตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะได้รับรู้ข่าวอะไรก็ตาม คิดซะว่ามันเป็นบทเรียน บทเรียนหนึ่งที่คุณจะได้ก้าวต่อไปค่ะ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ว่าความรักก็เป็นแบบนี้ค่ะ มันก็ต้องมีขึ้นมีลงเหมือนดวงคนเรานั่นแหละค่ะ ในเมื่อถ้าเกิดว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในตอนนี้ คุณก็ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับใจตัวเองให้มากๆ แล้วก็เดินไปต่อค่ะ สิ่งที่เป็นคุณ คุณค่าของตัวคุณเองจะทำให้ความรักของคุณมีความสุขได้ในที่สุดค่ะ สู้ๆนะคะ
เรามาดูกันนะครับว่าดวงของท่านที่เกิดในราศีธนูเพศทางเลือกนะครับตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า ทีวอ ขึ้นมาครับในตำแหน่งในเรื่องของการงานบอกเลยว่าสภาพดวงการงานในปีนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางอยู่เยอะพอสมควรและเป็นปีนี้เป็นปีที่มีในเรื่องของความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างมากครับการงานของท่านในปีนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ของการเจองานที่เข้ามารัดตัวเยอะแยะไปหมดเลยตัวอีกทั้งตัวเราเนี่ยต้องรับผิดชอบงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันในในเวลาเดียวกันในปีนี้จะเป็นอย่างมากครับ แต่ก็ถือว่า ดวงการงานในปีนี้ตัวเราจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้มีอาชีพเสริมงานเสริมมีงานเพิ่มเข้ามาหลายๆทางหลายๆอย่างครับแต่เขาบอกเลยว่าการงานในปีนี้นะครับถ้าคิดจะเปลี่ยนงานหรือการย้ายงานนะครับเกณฑ์การงานของท่านเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการย้ายงานเป็นไปได้ยากอยู่พอสมควร ต้องทำงานอยู่ที่เดิมไปก่อนครับแต่ก็ถือว่าจะมีเกณฑ์ของการก้าวหน้ามีการเจริญเติบโตทั้งหน้าที่ที่ดีเกิดขึ้นในปีนี้ครับ ส่วนดวงในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูตลอดทั้งทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่า ยู ขึ้นมา ยู ตัวนี้เป็นรูนที่บอกได้ว่าภาระรุมเร้า มีจะจะมีปัญหาในเรื่องของการมีหนี้สินปัญหาภาระการเงินเนี่ยที่หนักอยู่พอสมควร อีกทั้งให้ระวังในเรื่องของบุคคลที่เป็นเพศหญิงผิวคล้ำครับจะเข้ามาก้าวก่ายเรื่องการเงินเรานะครับทำให้การเงินของเราเนี่ยมีปัญหาการเงินติดขัดได้ในปีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้หญิงผิวคล้ำๆหรือผิวเข้มๆนะมาคุยเรื่องเงินกับเรานะครับอย่าหลงอย่าหลงเชื่อใจได้ง่ายเพราะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินโดยไม่รู้ตัวครับ ส่วนดวงในเรื่องของความรักนะครับสำหรับชาวราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับในเรื่องของเพศทางเลือก ได้อักษรรูนที่ชื่อว่า อันซุสขึ้นมาอันซุสตัวนี้เป็นรูนที่บอกในเรื่องของความรักที่จะมีเกณฑ์ให้ระวังในเรื่องของการคิดเล็กคิดน้อยการไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นอาจจะเป็นแนวที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยคบกับแฟนอยู่ก็จริงนะแต่เหมือนแฟนเนี่ยจะมีปัญหาเหมือนกับว่ามีความงอนๆกันอยู่ภายในมีปัญหาในเรื่องของดื้อกันลึกๆซ่อนๆอยู่ภายในใจทางที่ดีนะครับในปีนี้เนี่ยให้หากมีปัญหาอยู่ในใจนะก็ควรที่จะนำมาพูดนำมาเปิดอกคุยกันครับจะนำพาให้ดีขึ้น อีกทั้งถ้าหากในปีนี้เนี่ยการเพศทางเลือกนะครับหากพาแฟนของท่านพาคู่พาคู่ของท่านนะไปไหว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับอย่างเช่นพระแม่อุมาเทวีหรือพระลักษมีนะครับจะเป็นการเสริมดวงครับให้ความรักในปีนี้เนี่ยมีความสวยสดงดงามมีความสดชื่นเป็นอย่างดีครับคำพยากรณ์ทั้งสิบสองราศีนี้นะครับคือคำแนะแนวครับที่ดีๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ ทางที่ดีนะครับคนเราต้องมีความพยายามความมุ่งมั่นนะครับถึงจะผ่าฟันปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับ ในปีนี้เนี่ยอาจารย์มดดำก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับดลบันดาลให้ท่านเนี่ยมีความสุขสบายอยู่ดีกินหวานครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ